เชื่อปะปี1เทอม1 GPA พี่ 4.00 พี่อยากบอกว่าตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เรียนวิศวะอะ you จะมีคำถามกับตัวเองตลอดเวลาว่า จะเรียนไปทำไมวะ มันจะได้ใช้ไหมเนี่ย แล้วยิ่งปัจจุบันน่ะ ChatGPT มีอยู่ แล้วฉันจะเรียนไปทำไม ถาม ChatGPT กดทีนึงมันก็ได้คำตอบแล้ว สิ่งที่ ChatGPT ทำให้เราไม่ได้ คือประสบการณ์ ChatGPT มาแทนประสบการณ์พี่ไม่ได้ เพราะว่ามันเรียนยากมากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไมอ่ะ แต่เราต้องทำอ่ะ มันก็เลยทำให้ journey เนี้ยเป็นพื้นฐานที่ให้ไปทำอะไรก็สำเร็จ รู้ป่าวว่าตอนอ่านหนังสืออ่ะ6 โมงเย็นพี่นอนจ้ะ เพื่อตี 2ฉันจะตื่นมาใหม่เพื่ออ่านหนังสือ เพราะมันคือช่วงที่เงียบที่สุด พี่ก็เลยตื่นตี 2อ่านจนถึงประมาณ6 โมง ช่วงเนี้ยคือช่วงที่จะเอาเลคเชอร์ทุกอันมากาง แล้วเขียนโน้ตย่อ พอ9 โมงถึงเที่ยงเนี่ย มันคือช่วงที่คุณครูบอกว่าเขาจะอยู่ที่ห้องนะ มีคำถามอะไรให้มาถาม พอเที่ยงเสร็จกินข้าว ช่วงบ่ายคือช่วงที่จะเจอเพื่อน ให้เพื่อนสอนบ้างอะไรเงี้ย ก็คือจะเจอกันช่วงบ่าย เสร็จปุ๊บพอ6 โมงเย็นสิ่งที่เกิดคือเพื่อนเพื่อนล้าไม่ productive แล้วปิดประตูพี่นอนเลย แล้วก็ตื่นมาใหม่ตี 2แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย ประสบการณ์การแบ่งเวลาแบบเนี้ย ChatGPT ให้พี่ไม่ได้ แล้วไม่ว่าจะทำอะไรสิ่งที่เนี้ย มันจะอยู่ติดตัวไปตลอด